ลำพูนฝนตกครับท่านผู้ชมเช้าวันที่ 17 พฤษภาคม 65 ครับ ซึ่งก็มีการแจ้งเตือน 40 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางนะครับผมรวมถึงการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงฉบับที่ 7 แล้วครับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเช้าวันที่ 17 พฤษภาคม 65 มีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 7 แล้วครับผมลงวันที่ 17 พฤษภาคม 65 นะครับ มีใจความว่าดังนี้ครับผมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยแล้วครับประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองรวมทั้งหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงครับผม ส่วนการแจ้งเตือน 40 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางนะครับได้แก่จังหวัดต่อไปนี้ท่านผู้ชมนะครับเริ่มที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภู กระบี่นครศรีธรรมราชและสงขลาครับผมส่วนภาคตะวันออกนะครับก็มีแถวจังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับรวมถึงทาง กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับผมได้แก่จังหวัดกรุงเทพนะครับนนทบุรีปทุมธานีนครสวรรค์สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามอ่างทองและสิงห์บุรีครับผมพื้นที่เหล่านี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเช้าวันนี้ 17 พฤษภาคม 65 จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรและตากครับอุณหภูมิต่ำสุด 22 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ครับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด 20 สูงสุด 31 องศาเซลเซียสครับผม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี และราชบุรีครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่งครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักกับลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับผม อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 35 องศาเซลเซียสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดพังงา ระนอง และกระบี่ครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไร ก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูนอำเภอแม่ทานะครับ ปรากฏว่าฝนตกเยอะมากเลยทีเดียวครับผม แล้วก็มีน้ำขังแล้วนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ 17 พฤษภาคม 65 ก็ระมัดระวังกันด้วยดูแลรักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้เช้านี้นะครับ 17 พฤษภาคม 65 สู้ๆกับวันใหม่กันทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศเช้านี้ครับผู้ชม 17 พฤษภาคม 65 ครับ หลังจากพยากรณ์อากาศมา 60-70% ของฝนนะครับ ปรากฏว่าไม่ตกเลยกำลังเช้านี้ตกมาแล้วครับผมนี่